สวัสดีครับ FC ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ประดู่หางดำ แม่พม่าง่อน พ่อเชิง ปากก๋อย ประดู่หางดำ แม่พม่าง่อน มีเชิงนิดหน่อย พ่อเชิงปากก๋อย ปากได้ขาตาได้สี ขนหูขนสร้อยเหมือนกัน ขนหูขนสร้อย ต้องเหมือนกันนะครับ เราเรียกไก่เต็มสกุล ขนหูกับขนสร้อยต้องเหมือนกันนะครับ
โอ้โหไป นั่งกินคนเดียวนั่งกินจะหลับแล้วนะ พากันนอนเหรอ บอกไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไร ลุ้นอยู่ว่าที่ทำงานเหรอ
รอยใหญ่นะครับ2 โล 9 4 โล2 โล 9 4 โลนะครับตอนนี้2 โล 9 4 โลนะครับ เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อใหญ่ ตัวใหญ่ น้ำหนักเยอะหาคู่ไม่ได้แล้วครับ เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
พี่อาบน้ำจากอาบน้ำให้ ไปนอนเกือบอยู่ตรงนี้อีกแล้ว
ประดู่ดำหางดำ
การกลับบ้านก็แบบมีจากไม่ได้ไปไหน ไม่รู้ โอ้ยใครที่ทำงานแบบว่ากลางแจ้งตายเลย ยอมใจคนที่เขาทำงานกลางแจ้งกลางแดดอะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ FC ครับ
ยังอย่าไปส่งกูจะนอน นั่งจนเมื่อยแล้วนั่งจน
เพื่อเปิดสร้างรายได้เพื่อเปิดสร้างรายได้และการมองเห็นนะครับ
จะหลับเลยนี่กับกูอะจะนอนแล้วเหรอพี่อะ โทรหาพี่ มาตอน
นกแข้งใหญ่ไก่แข้งเล็ก
อยากจะแล้วมันแบบ ได้ยินเสียงแจ้งเตือนไลน์ก็ปวดหัว
ถ้านกเขาก็ต้องแข้งใหญ่นะครับแข้ง เหมือนไก่
มันมีน้ำแข็งเองนะมือมัน
ถ้าเป็นไก่ต้องเป็นไก่แข้งเล็ก
พี่แชทหาไอ้นอนแน่เลยมันบอก
เป็นไก่ ตีเจ็บ
หน้านี้ไม่ตอบง่วงนอนละว่ะ ไอ้บามก็ทำห้าสอห้องทำความสะอาดห้อง ทำห้าสอ เออ เอามันทำห้าสอเลย